สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในหัวในสวนเด้อค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเข้าหัวเข้าสวนค่ะทุกคน <laughs> ก่อนหน้านี้ก็แต่งกิ่งต้นผักขาเนาะค่ะเนาะเขาต้นผักขามันยาวนะคะทุกคนบ่ได้เอาออกโดนแล้วค่ะล่าสุดที่สามียายเพ็ญเอาออกเนาะค่ะเนาะนี่ก็โดนเติบแล้วค่ะยาวอีกล่ะยายเพ็ญเลยตัดออก ที่นี่ไม่เห็นหญ้าหญ้าอยู่เงาต้นชมพู่ของยายเพ็ญเนี่ยค่ะทุกคนว่าไม่ได้หน่อยสิเอาหญ้าออกต่อค่ะชมพู่ยายเพ็ญกำลังเป็นดอกหลายค่ะทุกคนทุกคนเห็นบ่ค่ะนี่คือดอกเด้อค่ะเด้อนี่เต็มเลยค่ะบานแล้วก็หลายอันนี้บานแล้วค่ะทุกคนนี่บานล่ะอันนี้กำลังออกใหม่ค่ะทุกคนเต็มเลยค่ะจุดสุดปลายมีแต่ดอกเลยค่ะทุกคนเต็มเลยเป็นชมพู่สีแดงปีที่แล้วกระติดหลายค่ะทุกคนแดงจึงคืงเต็มต้นเลยค่ะหวานค่ะหวานหวานค่ะชมพู่ต้นนี้ยายเพ็ญจะเอาหุ่นหญ้าออกก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะมาทักมาทาย <laughs> ในหัวในสวนใส่ถุงมือก่อนค่ะทุกคนเมื่อกี้ยายเพ็ญน่ะเอาฟังนั่นออกเนาะค่ะเนาะหญ้าปักมือยายเพ็ญเต็มเลยจะว่าหญ้าอีหยังปักแล้วเจ็บเจ็บจะว่าหญ้าหยังค่ะทุกคนเนี่ยไปเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเนี่ยปักยายเพ็ญเจ็บคักเอาออกก่อนเนาะค่ะเนาะเมื่อคืนฝนตกค่ะฝนตกที่นี่ยามมื้อเช้ามามีหมอกได้ค่ะทุกคนมีหมอกค่ะบ้านยายเพ็ญ เออน่ะเต็มเต็มเลย เอาออกแล้วก็สิหา หาฝุ่นมาใส่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายเพ็ญสิเว้าหยังวะติ ยายเพ็ญสิเว้าเรื่อง ผัวเก่ายายเพ็ญนี่ล่ะ เมื่อวานนี้ยายเพ็ญบอก พี่บอกน้องไปว่ายายเพ็ญสิบอกลูกสาวยายเพ็ญเนาะ ว่า อ่าถ้าพ่อเพิ่นโทรมาอีกนะพ่อแท้เพิ่นนะ ถ้าสิคุยกับยายเพ็ญนี่ก็ ปฏิเสธไปว่ายายเพ็ญบ่คุยนำเลยยายเพ็ญบอกค่ะทุกคน บอกลูกสาวไปจังซี่ว่า บอกว่ายายเพ็ญน่ะบ่คุยนำบ่ต้องบ่ต้องมาอยากคุยนำยายเพ็ญ เพราะว่า ถ้าคุยนำน่ะมันสิ ยาวมันสิยืดเยื้อจังซี่ไหมคะทุกคนก็สิกลายเป็นว่ายายเพ็ญเนี่ย คุยกับผัวเก่าย่าน อ่าสามียายเพ็ญหูสิไหมคะทุกคนยายเพ็ญก็เลย อ่าตัดไปเลยว่าบ่คุย ค่ะ แต่ว่าลูกสาวยายเพ็ญน่ะถ้าเพิ่นสิคุย ก็แล้วแต่เพิ่นแต่ว่าบ่อยากให้โทรมาดู ค่ะแล้วถ้าสิพ้อกัน ก็พ้อได้แต่ว่าอย่ามาพ้อกันอยู่หม้องนี้ ยายเพ็ญเอาแบบนี้ค่ะทุกคน บ่ให้มาพ้ออยู่นี่ให้ไปพ้ออยู่หม้องอื่น แต่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาพ้อกันยามใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่นะคะทุกคน เพราะว่าพ่อแท้ๆเพิ่นน่ะก็บ่ได้อยู่ อ่า บ่ได้อยู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะ บ่ได้อยู่หมายถึงบ่ได้อยู่บ้านเพิ่นน่ะทุกคนอยู่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพค่ะ ยายเพ็ญก็บอกไป ว่ายายเพ็ญบ่คุย บ่ สิบ่คุยสิบ่อีหยังนำเลย เพราะว่าบ่อยากบ่อยาก มีปัญหา กับสามียายเพ็ญ อ่า ก็จริงอยู่เนาะค่ะเนาะอ่า เอฟ ซี หลายๆท่านที่แนะนำยายเพ็ญมายายเพ็ญก็กราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะก็จริงคือควบเพิ่นมาอยู่ดอกค่ะจริงฝรั่งก็รับได้อยู่ดอกแต่ว่าเหตุผลที่ยายเพ็ญบ่บอกก็คือว่าแค่ความรู้สึกเราแห้งสิไหมคะทุกคน เพราะว่าหยังที่เป็นผ่านมาอ่ายายเพ็ญก็บอกสามียายเพ็ญว่ายายเพ็ญน่ะเลิกกันกับผัวเก่านี่ตั้งแต่ลูกสามขวบ บ่ยุ่งเกี่ยวกันบ่เคยติดต่อกันเลยจังซี่นะคะทุกคนคำว่าบ่เคยติดต่อกันเลยจังซี่ไหมคะทุกคนยายเพ็ญก็ อ่าเดี๋ยวอยู่ๆโผล่มาเนาะ บ่บ่อยากให้เราบ่สบายใจจังซี่ไหมคะทุกคนก็เลย บ่อยาก บ่อยากบอก ค่ะ เพราะว่าหยังค่ะบอกแล้วย่านเรา คิดน้อยคิดใหญ่จังซี่ไหมคะทุกคน ที่นี่อ่า มันก็บ่แม่นส่ำนี้เด้อค่ะทุกคนที่นี่ สามียายเพ็ญน่ะเพิ่นได้สงสัยแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้สงสงสัยแล้วเพิ่นก็ยังสงสัยอยู่ ที่นี่เจ้าของนาที่ว่าสิขายนาให้นะทุกคนยายเพ็ญกับสามีก็ได้ไปเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะก็ตกลงว่าสิเอาเด้อค่ะ ตกลงว่าสิเอา เขาก็เลยโทรมาอยากรู้คำตอบว่าสิเอาแท้บ่หรือบ่เอาจังซี่นะคะทุกคนที่จริงกับสามียายเพ็ญน่ะก็ว่าสิเอาโอ้ยนั่งอีกจักหน่อยก่อนค่ะทุกคน <laughs> ที่จริงสามียายเพ็ญน่ะว่าสิเอาค่ะจนได้ไปเบิ่งให้เบิ่งนาเรียบร้อยค่ะทุกคนอยู่ๆสามียายเพ็ญก็บอกว่าบ่เอาอ่ะทุกคนทั้งๆที่สามียายเพ็ญน่ะก่อนหน้านี้ว่าสิเอาที่ทางก็ไปเบิ่งเรียบร้อยแล้วแล้วอยู่ๆก็ว่าบ่เอามันสิเกี่ยวกันบ่ทุกคนมันสิเกี่ยวกันบ่ที่เราอ่าที่เราสงสัยนี่เรื่องผัวเก่าทั้งๆที่เราก็บ่ทันฮู้ว่าคือหยังคือหยังสิแม่ค่ะทุกคนเพราะว่ายายเพ็ญก็บ่ได้บอกเนาะว่าอ่าผัวเก่านี่ติดต่อมาหาลูกยายเพ็ญบ่เว้าถึงน่ะค่ะทุกคนค่ะมันสิเป็นไปได้บ่เราปฏิเสธบ่เอาบ่เอานายายเพ็ญก็เลยชวดบ่ได้ค่ะทุกคนโอ้ยหยาปักมือยายเพ็ญอีกแล้วค่ะทุกคนยายเพ็ญยังเจ็บใจเลยค่ะตอนนี้ <laughs> เอาไปมาอ่ะผัวเก่านี่มาเฮ็ดให้ยายเพ็ญน่ะซวยจนได้ค่ะทุกคนจากที่เคยยายเพ็ญน่ะหวังเนาะหวังว่าสิได้อ่าที่ได้ทางเพิ่มขึ้นอ่ะสามียายเพ็ญก็ว่าสิซื้อเนาะเอาไปเอามาแล้วเว้าแบบนี้ยายเพ็ญก็เครียดที่แหละทุกคนตอนนี้ <laughs> เครียดแต่ว่ายายเพ็ญก็บ่เว้าถึงเพราะว่าสามียายเพ็ญก็บ่ถามถึงอีกยายเพ็ญก็ว่าสิให้มันเงียบๆไปเลยนะคะทุกคนเราบอกลูกบ่บ่ต้องเว้าขึ้นมาอีกแล้วก็ยามโทรมาก็อย่ามาเว้าให้อ่าพ่อฝรั่งเพิ่นนี่เห็นจังซี่นะคะทุกคนยายเพ็ญบอกไปค่ะก็แล้วแต่เพิ่นว่าเพิ่นสิคุยไปจังใดนะคะเพราะว่าพ่อของเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็ฮู้อยู่แก่ใจว่าเป็นคนจังใดจังใดบ่เคยสนใจบ่เคยเลี้ยงดูมาตั้งแต่น้อยเพิ่นฮู้หมดทุกอย่างสินะคะทุกคนยายเพ็ญก็บ่อยากสิไปอ่าอ่าใส่คำเด็ดขาดกับลูกว่าอ่าบ่ต้องคุยเลยนะอืมเพราะว่าเห็นเห็นเห็นเพิ่นมาบอกนะคะทุกคนเพราะว่ามื้อแรกๆที่เพิ่นบอกยายเพ็ญมายายเพ็ญน่ะบอกว่าบอกเนาะเพิ่นก็บ่เห็นบอกก็บ่รู้ว่าเพิ่นคิดอีหยังอยู่ยายเพ็ญก็เลยบ่อยากสิไปใส่คำเว้าที่มันอ่าอันนี้นำอ่าอันนี้จิตใจของเพิ่นน่ะนะทุกคนยายเพ็ญก็เลยอ่าบอกเพิ่นไปแบบนี้ค่ะ แต่ว่าสามียายเพ็ญน่ะ ยายเพ็ญก็คิดอยู่นี่ว่าเพิ่นคิดอีหยังอยู่เนาะค่ะเนาะจากที่ว่าสิซื้อที่ให้ยายเพ็ญน่ะกลายเป็นว่าปฏิเสธบ่ซื้อเลยค่ะทุกคนทีนี้ ยายเพ็ญอุตส่าห์หวังหวังหวัง <laughs> หวังว่าอยากได้ที่ได้ทางเพิ่มขึ้นเนาะค่ะเนาะเอาไปเอามาชวดค่ะทุกคนบ่ได้ ยายเพ็ญน่ะคิดว่า ผัวเก่านี่คือสิมีส่วน ค่ะเพราะว่าสามียายเพ็ญน่ะพอสิฮู้สามียายเพ็ญอยู่นะคะว่าเราเป็นคนจังใดจังใดนะคะทุกคน ตอนนี้ยายเพ็ญคิดว่าเราก็คือสิ เอ่อ บ่ไว้ใจยายเพ็ญ บ่ ค่ะยายเพ็ญคิด ก็คิดอยู่นะคะทุกคน ว่าเราสิเป็นแบบนี้บ่ค่ะ เพราะว่าที่นี่ตกลงแล้วว่าสิเอาไหมคะทุกคน เราอยู่ๆเราก็ปฏิเสธหลังจากนี้นะคะหลังจากที่ผัวเก่าติดต่อมาหาลูกนี่นะคะเราปฏิเสธ ยายเพ็ญ <laughs> โอ้ย <laughs> เจ็บใจ <laughs> เจ็บใจนะคะทุกคนตอนนี้ เบิ่งว่าเอ่อ เราสิจังไดจังไดเนาะค่ะเนาะสามียายเพ็ญค่ะ แต่ว่าเราเราเอาออกออกมาแล้วว่าบ่ บ่เอาค่ะไม่เอา ปฏิเสธเลยค่ะ แล้วว่า ไม่ซื้อ ยายเพ็ญก็เลยจากที่ตกลงกันกับเจ้าของที่เป็นหมันเป็นเหมาะเนาะ ก็เลยกลายเป็นสิได้ไปกลับคำบอกเขาสิไหมคะทุกคนตอนนี้ เครียดอยู่คือกันตอนนี้ ยายเพ็ญยังสิไปบอกว่าจังได ยายเพ็ญก็คิดว่านี่แหละค่ะ สิเป็นผลพวงมาจากนี่แหละค่ะผัวเก่ายายเพ็ญนี่แหละ เพิ่นก็คิดว่ายายเพ็ญมีความลับ คิดว่าค่ะทุกคน เบิ่งว่าสิไปจังใดเนาะค่ะเนาะชีวิตยายเพ็ญนี่ แต่ว่ายายเพ็ญก็ สิได้ไปบอกเจ้าของที่เขา นะคะทุกคนว่าเราบ่เอาเนาะค่ะเนาะ โอ้ย จากว่าสิได้ก็บ่ได้ จากว่าสิดีก็จะ เป็นจังใดอีกแล้วล่ะบัดที่นี้ ชีวิตยายเพ็ญนี่ ก็บ่อยากบอกอ่ะด้วยความที่ เคยบอกเพิ่นไปนั่นว่าบ่ยุ่งบ่เกี่ยวกันน่ะนะทุกคนด้วยความที่ว่าบ่ยุ่งบ่เกี่ยวกับผัวเก่าแล้ว ค่ะ ก็เลยบ่อยากสิไปเว้าว่าเออ ผัวเก่าติดต่อมาจังซี่แหมค่ะทุกคนเพิ่นก็สิถามยาวจังซี่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยอยากสิแบบเงียบๆอ่ะอยากจบแบบเงียบๆจังซี่แหมค่ะทุกคนบ่อยากเว้าถึงอีกจังซี่แหมค่ะแต่เบิ่งท่าทางสามียายเพ็ญแล้วนั่น บ่คือเก่าที่ละบัดทีนี้ทุกคน โอ้ยเพื่อนนะคะทุกคน คลิปกับจีย่าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายพี่น้องอยู่ในหัวในสวนเด้อค่ะ คลิปหน้า พบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย